BYD เปิดตัวซิตี้คาร์คันแรกกับเจ้าตัว Dolphin ขับดีจริงไหม ประหยัดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวคลิปนี้พาไปลองกัน โยสวัสดีครับพวกผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่ BYD Spider บางนานะครับโอ้โหต้องบอกว่าไม่ได้มานานนะฮะเขาเปลี่ยนจากศูนย์รถนำเข้านะครับเปลี่ยนเป็น BYD เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาทดสอบว่าไอ้เจ้าตัว Dolphin เนี่ยที่กำลังจะเปิดตัวเนี่ยจะเป็นยังไงขับดีจริงไหมต่างกับจาก Atto 3 ยังไงเพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับ BYD นะหลังจากที่เปิดตัวทำตลาดในประเทศไทยครั้งแรกนะกับเจ้าตัว BYD Atto 3 นะครับรถ SUV crossover นะครับต้องบอกว่าขายดิบขายดีนะขายไปนะครับร่วมประมาณเกือบ 20,000 กว่าคันเลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะเขาก็หวังจะทำตลาดเจ้าตัว City Car ไฟฟ้านะกับเจ้าตัว Dolphin คันนี้นี่เองนะครับหน้าตาน่ารักนะเจ้าตัวนี้นะต้องบอกว่าเป็นตระกูลเดียวกันกับ BYD Atto 3 นะครับก็คือตระกูล Ocean แถมแพลตฟอร์มที่ใช้นะก็คือเป็น blade battery เวอร์ชัน 3.0 เหมือนกันนะครับหากดูด้านหน้านะครับหากเทียบกับ Atto 3 เนี่ยมิติตัวรถเนี่ยจะเห็นว่า Atto 3 เนี่ยห้องโดยสารจะสูงกว่านะครับแต่บางคนบอกว่าเอ้ย Dolphin มันเล็กกว่าหรือเปล่านะฮะต้องบอกว่าหากวัดระยะฐานล้อนะครับจากฐานล้อหน้าไปกึ่งกลางฐานล้อหลังนะครับตัวนี้เนี่ยระยะนะครับเท่ากันเลยคือ 273 เซนติเมตรนะครับหรือ 2.73 เมตรทีนี้เรามาดูมิติรถรอบคันกันบ้างนะครับนี่ สิ่งที่เห็นเลยนะครับก็คือ Dolphin นะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ไม่ใช่หลังคากระจก panoramic นะจะเป็นตัวหลังคาทึบนะครับคาดว่าจะเป็นตัวรุ่นเริ่มต้นจะเห็นว่าความสูงของตัวรถเนี่ยจะเตี้ยกว่า Atto 3 เล็กน้อยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับตัวนี้นะฮะเราจะเห็นว่ามิติตัวด้านหลังเนี่ยตั้งแต่เสา C นะครับเสา C จนฝาท้ายเนี่ยจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะเล็กกว่าเจ้าตัว Atto 3 นะครับพูดง่ายๆนะฮะถ้าเราดูนะฮะฐานล้อเท่ากันแสดงว่าตัวแพลตฟอร์มที่เป็นไฟฟ้าเนี่ยขนาดเท่ากันแต่ตัวรถห้องโดยสารเนี่ยจะเห็นว่ามันเล็กกว่าและสั้นกว่านะครับอันนี้คือความแตกต่างของตัวมิติตัวรถนะครับส่วนไฟท้ายนะแน่นอนนะดีไซน์ก็คือจะเป็น LED เป็นเส้นนะครับซึ่งอันนี้นะฮะจะเป็นเส้นเต็มนะต่างกับเจ้าตัว Atto 3 นะครับแหมสวยดีไซน์ทันสมัยมาก ด้านหลังนะนอกจากดีไซน์ที่ดูสปอร์ตนะฮะเหมือนสไตล์รถ city car hatchback แล้วนะครับสิ่งที่เห็นนะก็คือจะมีตัวอัลตราโซนิกนะมีทั้งหมด 3 จุดนะครับตัวนี้ที่ให้มานะฮะแล้วก็มีกล้องท้ายอยู่ด้านหลังตรงนี้ 1 อันนะครับไหนๆก็ไหนๆอยู่ด้านหลังนะฮะเปิดท้ายดูซะเลยนะครับนี่ อ๋ออันนี้เป็นท้ายแบบ ไฮดรอลิกนะครับธรรมดาไม่ใช่ไฟฟ้านะครับจะเห็นว่าเราจะต้องปิดเองนะก็เป็นสไตล์ city car นะครับราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับก็เลยไม่ได้มี option แต่ตรงนี้ไปใส่เพิ่มเอาได้อันนี้เวลาปิดแล้วก็กดลงมานะครับด้านในเนี่ยจะเห็นว่าตัวห้องเก็บของด้านหลังเนี่ยจะมีพื้นที่ระดับหนึ่งนะครับก็สไตล์พวก city car hatchback นะครับอ่ะผมจะวัดนะฮะไหนๆก็พกตลับเมตรมาแล้ว นี่นะฮะความลึกนะครับอยู่ที่ 60 เซนนะครับลึกเข้าไป 60 เซนความกว้างนะครับนี่ความกว้างประมาณเมตรหนึ่งนะครับจากซุ้มล้อถึงซุ้มล้อนะครับ ส่วนความสูงนะฮะก็คือประมาณกระเบาะนะฮะ ประมาณอยู่ที่ 57 เซนนะครับก็ถือว่าพอเก็บของได้นะฮะเป็นรถแบบวัยรุ่นเริ่มต้นสร้างตัวนะครับไว้ขนของถ้าอยากจะขนของเยอะๆก็พับเบาะลงไปนะครับซึ่งเบาะด้านหลังนี่ก็พับได้ 60-40 นะฮะ ทีนี้นะเรามาดูเรื่องของซุ้มล้อและยางบ้างนะครับตัวนี้นะฮะยางที่ให้มานะเป็นยางลิ้นหลงนะครับเป็นล้อใบพัดอย่างนี้เลยนะครับยางที่ให้มาเป็นขอบ 16 นะครับถ้าเทียบกับ Atto 3 นะจะเป็นขอบ 18 จะเห็นว่าตัวนี้พอเป็น city car ล้อก็จะเล็กกว่านะครับแน่นอนนะฮะสิ่งที่คนกังวลมากที่สุดของรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เป็น blade battery นะครับขึ้นชื่อของ BYD อยู่แล้วนะเป็น LFP ขนาด 44.9 กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าวิ่งได้ต่อ 1 การชาร์จนะอยู่ที่ประมาณ 410 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะฮะ ไหนๆเราพูดถึงแบตเตอรี่นะครับเราไม่พูดถึงความสูงไม่ได้นะครับปรากฏการณ์หนึ่งเดี๋ยวนี้คนจะซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยต้องพกตลับเมตรไปนะครับเพราะว่าเขาอยากรู้ว่าเวลาไปลุยน้ำเนี่ยมันจะสูงพอหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอวัดความสูงจากพื้นนะฮะจนถึงใต้ท้องนะครับเนี่ยฮะพอมันเป็น blade battery เป็นแพลตฟอร์มไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นว่าแบตเตอรี่จะเก็บอยู่ข้างในนะใต้แชสซีนะเก็บเรียบร้อยเลยนะครับไม่เห็นอะไรห้อยมาเลยความสูงนะจนถึงใต้ท้องจะอยู่ที่ 22 เซนนะครับ22 เซนนะซึ่งหากเทียบกับ Atto 3 แล้วเนี่ยคันนี้จะเตี้ยกว่านะประมาณ 4 เซน นะ Atto 3 จะสูงกว่านะครับเพราะว่าด้วยล้อด้วยตัวสไตล์รถที่เป็น SUV crossover นะครับมันก็เลยจะถูกยกสูงขึ้นกว่านะครับกับ City Car คันนี้ไปเรามาดูไฟหน้ากันบ้างนะครับ เจ้าตัวนี้ด้านหน้านะจะเป็นอัลตราโซนิกนะครับ2จุดนะครับมีกล้องตรงนี้ด้านหน้านะครับแล้วก็มีพวกระบบกล้องด้านหน้า ADAS เนี่ยจะอยู่ตรงนี้หมดเลยเหมือน Atto 3 เป๊ะๆนะครับจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ย ดีไซน์นะครับเหมือนเอา Atto 3 มาขยายนะฮะกระจังหน้าจะใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับความเร็วความสปอร์ตจะน้อยกว่าเพราะว่ามันเป็น city car ไม่ต้องขับเร็วมากนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะแหม น่ารักจริงๆนะไฟ LED เส้นๆนี่ดูแล้วข้างหน้าข้างหลังนี่เข้ากันมาก ทีนี้เรามาดูขุมพลังของตัว BYD Dolphin คันนี้นะฮะว่าขุมพลังเป็นยังไงนะครับแน่นอนนะครับสำหรับเจ้าตัว BYD Dolphin นะฮะระบบขับเคลื่อนเป็นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้านะครับโดยใช้มอเตอร์นะแบบ PMSM นะขนาด 70 กิโลวัตต์ให้แรงม้าสูงสุด 90 แรงม้านะครับซึ่งจะแตกต่างกับเจ้าตัว Atto 3 นะ Atto 3 เนี่ยจะอยู่ที่ 150 กิโลวัตต์นะแน่นอนนะรถมันใหญ่กว่าหนักกว่าอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะนี่พอเราเปิดมานะเราจะเห็นมอเตอร์นี่จะอยู่ด้านล่างนะครับโอ้โห เห็นว่าห้องโดยสารนะไม่ใช่ห้องโดยสารในห้องเครื่องเปิดออกมานะจะมีเขาเรียกว่าตัวมิติเนี่ยแคบกว่าเจ้าตัว Atto 3 นะครับไม่สามารถใส่ frunk ได้นะบอกก่อนนะ Atto 3 ยังใส่ frunk ได้อยู่นะครับตัวนี้พอเปิดมานะสิ่งที่เราเห็นนะก็จะมีนี่มีน้ำมันเบรกนะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นน้ำยาที่ปัดน้ำฝนนะครับอันนี้ระบบระบายความร้อนมอเตอร์นะครับแล้วตัวนี้ก็จะข้างในก็จะเป็น DC to DC on board charger นะฮะพวกเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า power control จะอยู่ตรงกลางนี้หมดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่า การระบายความร้อนของแบตเตอรี่เนี่ยของ BYD เนี่ยอันนี้เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะฮะก็คือจะมี heat pump นะฮะก็คือนี่ตัวนี้นะฮะจะเป็น heat pump นะฮะก็คือจะปั๊มน้ำยาแอร์นะครับทั้งเรื่องของระบบระบายความร้อนนะฮะทั้งตัวแอร์ที่ใช้ในรถนะครับแล้วก็ระบายความร้อนในตัวแบตเตอรี่ด้วยนะฮะอันนี้จะใช้น้ำยาแอร์หมดเลยนะครับซึ่งถ้าเป็นบางยี่ห้อจะใช้เป็นน้ำยาเขาเรียกว่า coolant อย่างนี้นะครับแต่เนี่ยผมบอกว่าดีนะมันสู้อากาศร้อนได้ดีกว่านะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรถนะครับนี่เราจะมาดูนะฮะเรื่องของการชาร์จนะรูชาร์จจะอยู่ด้านหน้าฝั่งนี้ มาบ ตัวนี้นะฮะรองรับการชาร์จนะก็เป็น CCS 2 นะครับถ้าเป็น AC รับได้นะ On Board Charger รับได้ขนาด 7 กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าเป็น DC Fast Charge นะจะได้สูงสุดอยู่ที่ 60 กิโลวัตต์นะครับ นี่ตัวนี้นะฮะดูชาร์จฟ้าบ นะ และแน่นอนนะฮะตรงกระจกนะฮะจะต้องมีที่แตะบัตรนะ NFC ตรงนี้ด้วยนะครับ Atto 3 มีนะครับรุ่นนี้ก็ต้องมีนะฮะใช้แตะบัตรกุญแจ นี่แล้วก็มีปุ่มเปิดรถอีกอันหนึ่งนะฮะนี่มีปุ่มเปิดรถตรงนี้ปุ๊บ เป็น keyless นะครับ ไปเข้าไปดูข้างในกัน ทีนี้นะครับเราเข้ามาในรถแล้วนะฮะคือจะเห็นว่าเหมือนอารมณ์ BYD Atto 3 เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยสปอร์ต3ก้านนะครับมีจอขนาด 5 นิ้วนะอยู่หลังพวงมาลัยนะครับแล้วก็มีจอกลางที่เป็น Infotainment นะครับกดหมุนได้เหมือนกันนะครับอารมณ์เหมือนแบบว่าใครเป็นสาวก BYD นะถ้า BYD ขับ Atto 3 มาสามีขับและคันนี้อยากจะให้ภรรยานะขับไปส่งลูกใกล้ๆซิตี้คาร์นะครับคันนี้นี่คือบอกเลยว่าแทบจะไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึกนะดีไซน์อวกาศเหมือนกันนะครับนี่คือพอเราจะเห็นนะครับช่องแอร์เนี่ยมันจะมีตรงนี้ฮะเป็นเหมือนลำโพงนะเหมือนช่องลำโพงจะมีตรงนี้นะครับฝั่งละ2นะครับนี่ซ้ายขวานะครับแล้วก็ที่เปิดนะฮะที่เปิดประตูอันนี้นะจะไม่ใช่เป็นลูกกลิ้งไม่ใช่แบบเหมือนเป็นตรงลำโพงนะครับแบบ Atto 3 นะจะเป็นแบบโค้งๆบิดขึ้นมานะครับจะมีลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายขวาแล้วก็ด้านล่างนะครับเบาะนะครับถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเบาะปรับ manual นะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับแม้กระทั่งฝั่งคนขับนี่ก็เป็นแบบปรับมือพูดง่ายๆนี่นะฮะนี่มีช่องเก็บของอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้ว แต่ที่วางแก้วมันแอบเล็กไปหน่อยนะเหมือนไว้วางได้ขวดน้ำเท่านั้นนะถ้าเป็นแก้วกาแฟแก้วเยตินะก็จะใส่ไม่ได้นะครับถือว่าเล็กนะฮะอาจจะต้องมาใส่ด้านข้างแทนนะครับที่ใส่ของนี่ถือว่าตรงนี้แอบจะเล็กไปนิดนึงนะครับและตรงนี้ก็ใส่ขวดน้ำได้นะฮะแต่ก็ที่วางมือถือนี่วางได้2อันเลยนะครับนี่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับส่วนระบบเกียร์นะฮะเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับเกียร์นี่ล้ำนะหาตั้งนานว่าเข้ายังไงนะครับนี่ก็คือเราเหยียบนะฮะแล้วก็กดขึ้นกดลงนะครับเนี่ยอย่างบดไฟจอดเราก็ดันขึ้น เวลาปิดก็ดันขึ้นอีกทีนะครับ เนี่ยกดขึ้นกดลงได้หมดนะฮะมันเป็นเหมือนคันโยกนะครับเนี่ยเกียร์ก็เหมือนกันนะครับตรงนี้จะเป็นเบรกมือนะครับก็จะมีเบรกมือเป็นไฟฟ้าดึงขึ้นได้เลยนะครับนี่ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองนั่งแถว2กันบ้างไปนั่งแถว2ดูดีกว่า นี่นะครับเรามานั่งเบาะแถว2กันโอ้ นะฮะ เฮ้ยด้านหลังเนี่ยก็ถือว่า ไม่ได้แคบนะฮะผมมองดูแล้วนะก็คืออย่างที่บอกนะด้วยฐานล้อเนี่ยมันพอๆกับ Atto 3 นะครับตัวขานะครับความกว้างนะครับระหว่างเบาะหน้าแถว 1 กับแถว2เนี่ยจะเห็นว่ามันเหลือระยะอยู่นะผมสูง163นะฮะแต่สิ่งที่มันแตกต่างคือ headroom นะครับความสูงนะครับจากเบาะนั่งจนถึงหัวเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเตี้ยกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะเพราะเป็น city car นะเนี่ย นี่ชอบอันนี้มีรูชาร์จนะ มี Type A กับ Type C นะครับแล้วก็มีไฟให้ด้วยแล้วก็วางขวดน้ำได้ด้านข้างนี้ก็เก็บขวดน้ำได้นะไม่มีสายกีตาร์นะปกติจะมีสายกีตาร์ <laughs> นะฮะแอบเซล Atto 3 หน่อยนะครับลำโพงด้านบนไม่มีจะอยู่ด้านล่างอย่างเดียวนะครับส่วนเบาะเนี่ยก็คือ fix เลยแล้วก็พับลงมานะครับ60 40 อย่างนี้นะครับนี้ นี่พับ 40 60 อยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ก็ถือว่าโดยรวมนั่งสบาย ไหนๆก็ไหนๆนะฮะผมว่าให้เขายกก่อนสักหน่อยดีไหมดูแพลตฟอร์มระหว่าง Atto 3 กับเจ้าตัว Dolphin ดูว่าข้างล่างเนี่ยมันเป็นแพลตฟอร์มหน้าตาเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันแค่กระดองจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้เขายกให้ดูดีกว่าก่อนเราจะไปลอง test กันไป นี่นะครับเราขอให้ทางทีม service เขาช่วยยกให้นะฮะก็คือเจ้าตัว Dolphin เทียบกับเจ้าตัว BYD Atto 3 นะฮะสำหรับตัวนี้นะเป็นรุ่น Extend Range นะครับวิ่งได้ 480 นะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเฮ้ยมันเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันหรือเปล่านะฮะจากตอนแรกนะที่เราวัดนะฮะจากกึ่งกลางล้อหน้าไปกึ่งกลางล้อหลังเนี่ย พอๆกับ Atto 3 เลยนะครับนั่นหมายความว่าห้องโดยสารเนี่ยอย่างที่เราเข้าไปนั่งเนี่ยพอๆกันต่างกันแค่ความสูงนะครับทีนี้เรามาดูตัวแพลตฟอร์มด้านใต้กันนะว่าแตกต่างกันยังไงบ้างอย่างแรกเลยนะที่เข้ามานะครับเราจะเห็นว่าห้องเครื่องนะครับที่เป็นห้องเครื่องเนี่ยหรือห้องมอเตอร์นะครับจะเล็กกว่าและสั้นกว่านะครับอันนี้คือเห็นได้ชัดเลยเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านหน้าเนี่ยคือมันสั้นกว่านะครับใส่ frunk ไม่ได้นะครับที่เราเปิดห้องเครื่องให้ดูแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับนี่ตัวนี้นะฮะจะเป็นแบตเตอรี่นะครับขนาด 44.9 กิโลวัตต์อาวนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันพอๆนะฮะเล็กกว่าเจ้าตัว Atto 3 ที่เป็นรุ่น Standard Range นะครับที่ขนาด 49 กิโลวัตต์อาวถ้าเป็นตัวรุ่นตัวนั้นนะฮะ 480 เนี่ยจะเป็นแบตขนาด 60.48 กิโลวัตต์อาวซึ่งจะใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัดนะฮะนี่ครับแบตจะอยู่แค่นี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ด้านในแชสซีนะครับในโครงมันจะมีโครงแชสซีอยู่ด้านนอกนะครับแล้วก็ตรงท้ายนะก็จะสั้นหน่อย แหมตรงนี้น่าจะ ให้มันลึกลงมาสักนิดนึงนะฮะอาจจะเป็นเหตุผลเรื่องน้ำหนักหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะแต่ถ้าลึกมานิดนึงก็จะเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ เดี๋ยวไปดูเทียบกับ Atto 3 นะครับ นี่ครับถ้า Atto 3 นะเราจะเห็นว่า ห้องเครื่องจะใหญ่กว่านะครับและตัวนี้นะพอมันเป็นแบตขนาด 60.48 กิโลวัตต์อาวนี่คือแบตยาวมากนะฮะถ้ามองไปเนี่ยแบตเตอรี่นะฮะตัวนู้นนะฮะกับตัวนี้นะ Dolphin จะอยู่ประมาณนี้เองนะฮะจะอยู่แค่ประมาณตรงนี้เท่านั้นนะครับนี่ต่างกันอยู่ประมาณ 20 กิโลวัตต์อาวได้นะครับนะแล้วก็ท้ายนะฮะตัวนี้ท้ายก็จะตื้นเหมือนกันนะฮะ ก็ถือว่า ท้ายเนี่ยจะเห็นว่ามันตื้นลงมา น่าจะเป็นดีไซน์นะฮะแหมให้มันดูสปอร์ตนะฮะ torsion beam เหมือนกันเลย ไปเดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่านะฮะเพื่อจะได้ลองดูว่า consumption ใช้แล้วเป็นยังไงสำหรับเจ้าตัว Dolphin ว่ามันประหยัดเหมาะเป็น city car จริงไหม ด้วยตัวรถที่มิติเล็กกว่ามอเตอร์เล็กกว่าแบตขนาด ใกล้เคียงกับรุ่น standard ของ Atto 3 นะครับ ต่อกิโลเมตรมันกินไฟเท่าไหร่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบกันนะครับ ปุ่มสตาร์ทรถนะฮะ Dolphin จะเป็นแบบกดอยู่ตรงนี้นี่นะครับ หลังจากที่เรานั่งแล้วก็กดสตาร์ทนะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวจะ set trip นะฮะ เราเช็คแบตเตอรี่กันก่อน ทริปศูนย์แล้วนะ trip A ศูนย์แล้วนะครับ แบตเตอรี่เหลือ 55%นะครับ ตอนนี้เหลือ 55%โอเค เดี๋ยวเราจะลองนะครับ อาจจะไปได้ ให้แบตมันเหลือสักประมาณ 30 นะ อมตะก็พอมั้งนะ โอเค ไปงั้นเดี๋ยวเราลองกันดีกว่านะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ก็นี่นะฮะ มันจะเป็นตรงแง่งนะ กดดันลงมาหนึ่งที นะครับแล้วก็เดินหน้านะครับ นี่พอยกเท้าออกจากเบรกปุ๊บไหลเลยนะฮะ ไฟเลี้ยวอยู่ขวานะครับ แหมชอบเสียงไฟเลี้ยวจริงตึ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 ง ตอนนี้นะครับเราลองขับออกมาจากศูนย์นะฮะแล้วก็วิ่งขึ้นบุรพาวิถีนะครับนี่ นะฮะเราวิ่งความเร็วเฉลี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็ต้องบอกว่า feeling ที่ขับคันนี้นะครับ ก็ชอบช่วงล่างนะฮะช่วงล่างมีความรู้สึกว่านุ่มนะครับ ขับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคเลยนะ ช่วงล่างเนี่ยคือมันไม่แพ้กับ Atto 3 นะครับ แต่ Atto 3 จะนุ่มกว่านะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเป็น MacPherson นะครับ แต่ว่าด้านหลังเนี่ยเป็น torsion beam เฉยแถวนั่งแถว 2 เนี่ย มันจะเหวี่ยงกว่าเล็กน้อยนะครับเพราะมันเป็น torsion beam นะ ถ้าเป็น Atto 3 เนี่ยจะเป็นแบบ multi-link นะครับ แต่ user experience นะความประสบการณ์ในการใช้งานนะไม่ต่างกับ Atto 3 นะครับ จอ 5 นิ้วเนี่ยดูชัดนะครับนะบอกแบตเตอรี่ บอกความเร็วนะครับ จอตรงกลางนะ Infotainment เนี่ยก็ต้องบอกว่า โอ้โหลื่นบลืดนะฮะทำออกมาค่อนข้างดีนะ แต่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับแอร์ก็เราเลือกได้นะ จะปรับที่ตรงนี้นะครับ หรือจะปรับ on off นะครับ อันนี้ก็ปรับได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาปรับเพิ่มเสียงนะครับ อันนี้นี่เราปรับได้media นะครับ นี่ใช้ลูกกลิ้งตรงนี้ได้นะฮะ นี่แล้วก็สิ่งที่เห็นนะครับก็คือระบบช่วยในการขับนะก็คือมันจะมีเตือนนะครับเนี่ยมันจะมีไฟเตือนตรงปลายกระจกนะ ก็คือว่ามีรถด้านหลังนะครับตรงนี้จอมันก็จะบอกก็จะมีไฟเตือนตรงกระจกนะครับ แล้วก็ ในจอนี้ก็จะแจ้งเตือนเหมือนกัน เนี่ยเราวิ่งมานะ เดี๋ยวเราจะลองทำความเร็วนะว่าขับแล้วเป็นยังไงสำหรับ city car เพราะว่ามอเตอร์อ่ะมันแค่ 70 กิโลวัตต์นะครึ่งหนึ่งของ Atto 3 นะครับเนี่ยเราเร่งเหยียบไปเนี่ยต้องบอกว่ามันจะค่อยๆไต่ความเร็วไปเนิบๆมันไม่ปื๊ดป๊าดนะเพราะว่าอย่างที่ว่ามันเป็น city car นะครับมันก็จะค่อนข้างเขาเรียกว่าเน้นไม่ได้ขับเร็วอ่ะถ้าเป็น city car นะ เนี่ยนะฮะเนี่ยพอมีรถด้านหลังเนี่ยมันจะเตือนอย่างเงี้ยนะครับนี่ ด้านหน้าเนี่ยด้านหลังเนี่ยมุมอับมุมจุดบอดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราลองระบบช่วยขับดูนะครับ Lane Keeping นะครับ กับ Adaptive Cruise นะครับ เดี๋ยวลองดูนะฮะ นี่นะครับ เรากดตรงนี้นะครับมันก็จะ Lane Keeping บวกกับ Adaptive Cruise นะครับแล้วเราก็เพิ่มความเร็ว นี่เพิ่มความเร็วฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้เป็นลำโพง นะครับนี่ เราเพิ่มสักประมาณ120แล้วกัน เนี่ยเราก็สามารถปล่อยมือช่วงสั้นๆได้ นี่คือถ้าเราเตือนออกเอาออกนานจะเตือน นะฮะนี่ผมตั้งไว้ประมาณ120นะครับ เนี่ยรักษาตามระยะรถคันหน้า อันนี้เราปรับระยะห่างได้นะครับว่าเอากี่คัน นะฮะอันนี้ผมปรับไว้อยู่ที่ประมาณ4ช่วงคัน ก็ถือว่าเนี่ยมันชะลอให้เองนะ เวลาเราจะปิดก็ กดอีกทีหนึ่งนะครับกดปุ่มนี้อีกทีหนึ่งหรือเหยียบเบรกก็ได้นะฮะมันก็จะออกจากโหมดช่วยขับ นะครับ นี่ตอนนี้นะฮะแบตเราเหลือ 46% วิ่งได้ประมาณ190 โล นี่เราขับประมาณความเร็วเฉลี่ยนะครับประมาณสัก100ถึง120นะครับเนี่ย100กว่าๆถึง120นะฮะ ยังไงในเมืองมันประหยัดอยู่แล้วนะครับผมก็เลยลองขับแบบนอกเมืองปริมณฑลดูนะฮะว่ามันจะเป็นรถคันเดียวในบ้านได้ไหมนี่ เนี่ย110เดี๋ยวเราลองแซงซะหน่อยไหม นี่ลองแซงนะเหยียบปื๊ด เปลี่ยนแม่ติดไฟเลี้ยวฝั่งซ้ายนะฮะ นี่เหยียบไปเลย ก็ถือว่าแซงออกมาได้ดีนะ ถึงแม้จะเขาเรียกว่ามันจะมอเตอร์เล็กแต่ว่าเราเวลาเราเหยียบแซงเนี่ย ถือว่าส่งได้ดีนะเมื่อกี้ผมขับ110นะแล้วก็เหยียบแซงขึ้นไป120กว่านะครับก็ถือว่า เฮ้ย โอเคเลยนะ สำหรับรถซิตี้คาร์ถือว่าแซงได้ค่อนข้างขาดอยู่นะฮะ แต่พอลมแรงๆเนี่ยเราขับเนี่ยพอความเร็วสูงๆนะครับแล้ววิ่งข้างบนลมแรงๆเนี่ยรู้สึกว่ารถก็โยกเหมือนกันนะ เนี่ยรู้สึกว่ารถเบานะครับแต่ดีว่าแบตมันหนักนะฮะแต่รถมันพอลมมันพัดมันจะใส่ๆหน่อย ตอนนี้นะครับเราขับขากลับนะฮะเอาความเร็วสักประมาณ 80 90 ไม่เกิน100นะครับก็คือเราวิ่งไม่ได้วิ่งบนบูรพาวิถีแล้ว เราจะวิ่งแบบเหมือนขับในเมืองธรรมดานะครับเร่งบ้างแซงบ้างนะครับเพื่อให้ได้ค่าเฉลี่ยดูว่าเนี่ยถ้าเราขับแบบทั้งในเมืองนอกเมืองแล้วการกินพลังงานเป็นยังไงนะครับ นี่ต้องบอกว่านะฮะไอ้ตรง blind spot ข้างหลังเนี่ยนะเวลาจะแซงบางทีนะช่องเรามีมุดได้เรารู้ว่ามันพ้นนะฮะแล้วมัน detect ว่ามีรถข้างหลังนะพวงมาลัยมันดึงกลับให้เลยนะแบบโอ้โห บางครั้งเนี่ยมันก็แอบเสียวนะแบบเฮ้ยเราจังหวะเราเร่งแซงแล้วเรารู้ว่าเฮ้ยช่องมันมุดได้อะแต่ไอตัวพวงมาลัยมันดึงกลับมันต้องชะงักนิดนึงนะเพราะว่ามันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะดีนะผมว่าอาจจะต้องปิดนะครับถ้าบางคนชอบสายมุดนะแต่ถ้าเกิดว่าบางคนคิดว่าเอ้ยฉันค่อยๆเลี้ยวช่องให้มันเหลือเยอะๆนะไม่ชอบเสี่ยงก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ของผมเมื่อกี้บางจังหวะแซงอะมุดมามันเหลือเนี่ยแต่ว่ามันดีเทคเจอนะฮะ เดี๋ยวเราจะขับไปงี้เรื่อยๆนะเพื่อให้ค่าเฉลี่ยขาไปและขากลับเนี่ยมันรวมๆกันทั้งในเมืองและปริมณฑลนะครับ หลังจากที่เราไปขับ test มานะสำหรับตัว BYD Dolphin นะครับ เมื่อกี้ลองจับทริปมานะฮะก็คือเราวิ่งไปนะครับ ขาไปและขากลับนะระยะทาง 68.2 กิโลเมตรนะครับ โดยที่ขาไปเนี่ยเราวิ่งบนบุรพาวิถีความเร็วเฉลี่ยนะครับประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วก็ขากลับเนี่ยเราไม่ได้ขึ้นบุรพานะฮะเราวิ่งประมาณสัก 90-100 นะวิ่งข้างล่าง ทีนี้เรามาดูอัตราการกินพลังงานแล้วกันนะครับเมื่อกี้ตอนออกไปแบตเตอรี่ 55% นะครับขากลับมาเหลือ 34% เท่ากับว่ามันกินไปทั้งหมด 21% นะครับ21% เราก็มาคำนวณเลยนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับแบตเตอรี่นะฮะ 44.9 กิโลวัตต์อาวนะครับสำหรับตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับเราก็หาร100แล้วก็คูณ 21 นะครับกินแบตเตอรี่ไปทั้งหมด 9.429 กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็หารด้วย 68.2 กิโลเมตรนะครับกินไฟต่อระยะทางเนี่ยจะอยู่ที่ 0.138 นะฮะอันนี้คือเฉลี่ยนะครับ 0.138 นี่ก็ถือว่าน้อยนะเพราะว่าถ้าเป็น Atto เนี่ยจะอยู่ประมาณ 17 นะฮะ 1617 เพราะว่าเป็น SUV crossover แต่นี่มันเป็น City Car นะครับกินได้ประมาณนี้นะนี่คืออย่าลืมว่าผมเหยียบด้วยนะเพราะด้วยตัวรถเนี่ยมันเล็กมอเตอร์เล็กนะครับพอเราต้องการความเร็วสูงๆก็จะกินไฟเยอะนะฮะ ถ้าคูณเป็นเงินออกมานะครับจะอยู่ที่นะครับกิโลเมตรละ 65 สตางค์ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นตัวที่ทางเลเว่นะฮะจะเปิดตัวก็คือเป็นออปชั่นกลางนะครับแต่เห็นเขาบอกว่าจะมีการปรับราคานะครับอาจจะทำเป็นตัว low ก็คือตัวรุ่นเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่ราคาน่าจะประมาณคาดการณ์ว่าจะไม่เกิน 700,000 นะจะประมาณ6 ปลายๆนะครับซึ่งหลายคนก็รอราคานี้อยู่นะว่าจริงๆมันควรอยู่ประมาณ6 ปลายๆสิส่วนเรื่องของแถมนะฮะไอ้ V2L หรือจะแถมเครื่องชาร์จอันนี้อยู่ในระหว่างตกลงเพราะว่าก็ทำราคานะก็คือไม่ถูกไปเลยนะครับราคาไม่เกิน 700,000 แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปไปเลยเนี่ยจะเป็นกระจก panoramic นะฮะอันนี้แล้วแต่ใครชอบนะอยากได้ตัวท็อปที่เป็น city car อันนั้นก็จะบวกไปประมาณ 150,000 ถึง 200,000 นะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูว่าราคาเปิดตัวจะเป็นยังไงนะซึ่งคาดว่าจะเปิดตัววันที่ 6 เดือน 7 กรกฎาคมนะฮะเขาชอบสไตล์มูแล้วไม่ 77 8899 นะครับ เดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่าตัวนี้ถ้าทำราคาไม่เกิน 700,000 ผมบอกเลยว่า BYD Dolphin เนี่ยตลาดแตกแน่นอนนะ โดยเฉพาะรถซิตี้คาร์ให้ออปชั่นให้จอนะครับ ช่วงล่างนุ่ม อัตราออกตัวถือว่าดีกินไฟเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าดีเลย ก็เดี๋ยวต้องมาลองตัดสินใจลองเขาประกาศราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะสำหรับตัว BYD Dolphin นะ ราคาสมมุติถ้าเกิดเปิดมา 699 เนี่ยจะสนใจอยู่ไหมนะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับ ด้วยสเปคที่ให้มาประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าอยากจะเห็นตัวจริง อยากจะมาลองนะครับ สามารถมาลองได้ที่โชว์รูม BYD Spider บางนานะครับ แล้วก็มีเพชรเกษมด้วยนะ รถเขาจะสลับกันไป 2 ที่นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทางโชว์รูม Spider บางนาด้วยละกันนะครับ ไว้ได้เจออะไรเจ๋งๆนะ หรือมีรถรุ่นใหม่ออกมาจะไปลองให้ดูกันอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ เจอกันในคลิปหน้านะครับ